อัปเดตล่าสุดตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการหว่านหญ้านะครับ ตอนแรกว่าจะทำการปลูกแบบปักดำเอานะครับ พอดีท่อนพันธุ์มีหลายนะครับ จ่งไว้ประมาณไร่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็รอบแรกนี้เอามา 10 กระท่อก็ได้เคิ่งไฮ่นี่แหละครับ ก็เลยจะใส่แบบไวนี่ แต่ว่าจะเปลืองท่อนพันธุ์นะครับ เพราะว่าการปลูกหญ้านะครับ หว่านหญ้าที่เป็นท่อนพันธุ์ บ่ว่าสิเป็นแพ่งโกล่า หรือว่าหญ้าขน หญ้าซิกแนว หญ้าในนะครับ ที่ลักษณะประมาณฮากเพิ่นจะออกตามข้อนะครับ นั่นก็คือการไถปั่นคาดไว้นะครับ แบบนี้นะครับ วิธีการนะครับ หลายคนหลายสูตรนะครับ บางคนก็ปั่นไว้เอาน้ำเข้าแบบนี้นะครับ หว่านหญ้าแบบนี้แล้วก็เอาถัง 200 ลิตรนะครับ หรือว่าเอาท่อ เอาหาหยังกลิ้งนะครับ หรือว่าเอาคนย่ำนะครับ อันนี้ก็คืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ใส่แนวย่ำเอา ใส่แนวกดลงเอา แต่ว่าน้ำต้องหลายกว่านี้นะครับ น้ำต้องท่วมขังแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วก็เอาน้ำออกนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการดำ ดำหมายถึงว่าเฮาหยิบแล้วก็เหยียบนะครับ เหยียบเป็นหลุมเป็นหลุมห่างกันประมาณศอกหนึ่งหรือว่า 30 เซน 30 เซนนะครับ อันนี้จะใส่ท่อนพันธุ์น้อยนะครับ แต่ว่าใช้เวลาหลาย เปอร์เซ็นต์เกิดจะ 100% นะครับ แต่สำหรับการแบบนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์เกิดก็ประมาณ 90% ขึ้นไปนะครับ ก็จะใส่ท่อนพันธุ์หลายแน่นะครับ ข้อดีข้อด้อยนะครับ อันนี้สำหรับการปลูกหญ้านะครับ ก็แล้วแต่บริบทพี่น้องนะครับ บางคนก็มีท่อนพันธุ์น้อยก็ดำเอานะครับ ดำเอานะครับ เหยียบเอา วางลงแล้วก็เหยียบ วางลงก็เหยียบนะครับ ก็จะใส่ท่อนพันธุ์บ่หลาย เปอร์เซ็นต์การเกิดก็จะสูงนะครับ บางคนก็จะหว่านไว้แบบนี้ แล้วก็ใส่โรตารี่ปั่นนะครับ ก็แล้วแต่บริบทนะครับ สำหรับผมเองสูตรนี้นะครับ เป็นดินทราย นี่ก็บ่เกินมื้อสองมื้อนะครับ น้ำก็จะเบิดเองนะครับ ดินทรายก็คือมันจะแน่น มันจะแก่น มันจะบ่ค่อยลงนะครับ ผมก็เลยจะใส่สูตร เอาล้อเหยียบเอานะครับ แล้วก็ใส่คาดเน็กๆ จักหน่อย กดๆ ลงจักหน่อยนะครับ ให้ลำต้นนะครับ ให้หญ้าลงดินจักครึ่งหนึ่ง หรือว่าสามสี่ส่วนนะครับ ให้มันมีโผล่ขึ้นมาแน่นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นดินตมเฮ็ดบ่ได้นะครับ จะใส่ได้แค่ย่ำ จะเอาคาดบ่ได้ เพราะว่าคาดมันจะเน็กลงไปเรื่อยนะครับ หญ้าจะจมดินนะครับ เปอร์เซ็นต์การเกิดจะน้อย แต่ว่าดินทรายนี่พื้นมันแก่นนะครับ นี่ครับ พื้นมันแบบแกนเลยครับ นี่ครับ ขนาดเหยียบก็ยังบ่อยากลงครับ นี่ครับ ก็เลยจะใส่คาดซอยกดจักหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็จะพอดีนะครับ นี่ครับ เหยียบลงไปส่ำนี้ครับ นี่ครับ พอแล้วครับ ส่ำนี้นะครับ ก็จะใส่ล้อรถเหยียบเอานะครับ หรือถ้าท่อนพันธุ์น้อยวางแถวไว้นะครับ วางเป็นแถวกะว่าช่วงห่างระยะล้อ ห่างส่ำระยะล้อนะครับ สองล้อเฮาก็เหยียบเอานะครับ พอมันติดแล้วมันจะเลื้อยเองนะครับ อันนี้ผมหว่านแบบหนานะครับ เพราะว่าท่อนพันธุ์มีหลายนะครับ ท่อนพันธุ์มีหลาย ถ้ามีน้อยเฮาก็วางเป็นแถวเอาก็ได้ ก็ใส่ล้อเหยียบเอา หรือใส่คนเหยียบเอาก็ได้ ถ้ามีโรตารี่ก็โรตารี่ปั่นนะครับ นี่คือวิธีการปลูกหญ้านะครับ บ่ว่าสิเป็นหญ้าแพงโกล่า หญ้าใน หญ้าซิกเนียลนะครับ หรือว่าหญ้าขน สำหรับหญ้าขนถ้าต้นพันธุ์หรือท่อนพันธุ์ยาวสับเอานะครับ จะเกิดดีนะครับ สับประมาณจักคืบสองคืบนะครับ แล้วก็หว่านเลยครับ หว่านโหยเลยครับ แบบนี้ครับ สิ เดี๋ยวตัวนั้นผมจะเอาหญ้าขนใส่ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่น้ำขัง คันปลูกแพงโกล่าก็จะไม่ตายแต่ก็ไม่โตนะครับ ตอนแรกว่าจะไปเอาหญ้าใน มันผัดพกกระเทินนะครับ น้ำก็มาพอดี แล้วก็มันก็มา แล้วก็มันจะเบิดไวนะครับ ตอนแรกก็ติดต่อท่อนพันธุ์แพงโกล่ากับหญ้ามันมาเลไว้นะครับ เอ้ย บ่แม่นแพงโกล่า หญ้าในกับมันมาเลนะครับ กับหลงซุปเปอร์นะครับ ว่าจะเอามาลองเบิ่ง อันนี้คือหญ้าที่เจ้าของมีอยู่กะบ่เป็นหยังครับ แพงโกล่ากับโปรตีน 12 ถึง 14% นะครับ กะเกี่ยวพื้นที่หน่อย แต่ว่าได้หลาย นี่ 10 กระท้อนะครับ ประมาณผมให้ลูกๆกินมื้อหนึ่งนะครับ กะมื้ออื่นก็น่าจะแล้วตัวนั้น แล้วก็อีกมื้อหนึ่งแล้วตัวพุ้นนะครับ เพราะว่าค่อยเฮ็ดเอานะครับ มันมีภารกิจแนวอื่นนำนะครับ เพราะว่าข้างบน ไฮ่ข้างบนน้ำหลายอยู่นะครับ นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ครับผมกับนาหญ้านะครับ แก้ว